เจ็ดปัจจัยเสี่ยงนะคะ วันนี้นะคะเราไม่เสี่ยงต้องดูเพื่อนด้วยนะ ต้องดูเพื่อนด้วยนะคะ ดูคนรอบข้างดูคนที่เรารักดู คนในครอบครัวของเรานะคะหนึ่งเลยคือการสูบบุหรี่นะคะ การสูบบุหรี่เนี่ยส่งผลกระทบต่อหลอดเลือดโดยตรงทำให้หลอดเลือดเสื่อมทำให้หลอดเลือดอักเสบ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่สูบบุหรี่อยู่เนาะวันหนึ่งกี่ซอง วันหนึ่งกี่ซอง บางคนสองซองเลยนะ บางคนสองซอง ซองกว่าสองซองแบบนี้นะคะหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำนะ และให้ดีที่สุดค่ะ เลี่ยงได้ดีกว่า บางท่านนะคะเข้ามาสอบถามนี้เนี่ย อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ แต่มีภาวะเรื่องของโรคหัวใจแล้ว สาเหตุก็คือสูบหนักตั้งแต่เด็ก อันนี้เรื่องจริงเลยนะ การสูบบุหรี่มีผลมากๆต่อหัวใจนะคะสองค่ะสองคือไขมันสูง ไขมันสูงในที่นี้ ทั้ง แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ทั้งหมดเลย ถ้าตัวไหนสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงแล้ว สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามนี้ได้นะคะ ถึงวิธีการดูแลตัวเองนะคะ วิธีการดูแลตัวเองทำยังไงดีนะคะ จริงๆแล้วมันอยู่ที่เรากินนี่แหละ อยู่ที่เรากินนี่แหละนะคะ ถ้าเราคุมได้โรคต่างๆเหล่านี้จะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ นอกจากการกินแล้วก็คือเรื่องของอารมณ์สำคัญมากๆ ถ้าเราเครียดยิ่งเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกาย ยิ่งเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ข้อสามปัจจัยเสี่ยงก็คือน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินนะคะ มีภาวะอ้วน หรือบางคนยังไม่อ้วนนะคะ แต่ไม่เคยออกกำลังกายเลย ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ การออกกำลังกายค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ ค่อนข้างสำคัญมากๆที่จะช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง คือบางคนบอกว่าไม่ว่างเลยทำยังไงดีนะคะ ก็ให้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ให้เป็นอ่ามีการใช้แรงมากขึ้นนะคะ มีการใช้แรงมากขึ้น เดินให้มากขึ้นนะคะ เดินให้มากขึ้น ระหว่างที่เราดูซีรีส์อยู่เราก็สามารถออกกำลังกายไปด้วยได้นะคะ ขยับแข้งขยับขาแบบนี้ก็พอช่วยได้ค่ะ และสี่นะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่สี่นะคะ คือมีภาวะความดันโลหิตสูงนะคะปัจจัยเสี่ยงที่ห้าคือเป็นเบาหวานเนาะ นี่พูดมาตลอดค่ะว่ามันเป็นโรคสามพี่น้องนะคะ เป็นโรคนึงแล้วก็โอกาสเสี่ยงที่จะเป็นอีกสองโรคนั้นง่ายมากๆ ง่ายมากๆ และถ้าวันนี้นะคะเรามีเรื่องของ ความดันเข้ามาแล้วเนาะ เรามีความดันเข้ามาแล้ว เรามีเบาหวานเข้ามาแล้วเนี่ย เสี่ยงที่จะเกิดโรคไขมันตามมาได้ และถ้าใครมีไขมันสูงนะคะ และเป็นเบาหวาน เบาหวานเนี่ยทำให้หลอดเลือดเราอักเสบ ก็จะเสี่ยงต่อไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ง่ายมากขึ้นด้วย ความดันก็ให้หลอดเลือดก็ทำให้หลอดเลือดเราอักเสบเช่นเดียวกัน เสี่ยงมากๆ เสี่ยงมากๆนะคะ วันนี้พวกเราเนาะ อายุนี่คือแตะห้าสิบกันแล้วเนาะ ห้าสิบ สี่สิบ แบบนี้ยิ่งต้องระวังมากๆ หก มีความเครียด ใครจะไปนึก ทำงานหนักเพื่อครอบครัว ทำงานหนักเพื่อองค์กร ทำงานหนักเพื่อสร้างฐานะ ทำงานหนักเพื่อสร้างความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิต แต่เครียดเกินไป สุดท้ายอาจจะ ทำงานได้เงินมาแล้วไม่ได้ใช้เงินนั้น เอาไปรักษาตัว ไม่ได้ใช้เงินนั้นในการดูแลตัวเอง ไม่ได้ใช้เงินนั้นในการดูแลครอบครัว อันนี้จำเป็นมากๆนะคะ ยิ่งถ้าใคร มีความเครียดเยอะเนาะมีความเครียดเยอะแน่นอนแหละว่า ตอนนี้ตอนนี้พวกเราเนี่ยอยู่ในวัยที่ว่า ทำงานทำงานนะคะบางท่านเพิ่งเริ่มเกษียณแบบนี้ก็ยังมีภาวะของความเครียดที่เรื้อรังเข้ามาได้ก็เรื่องนี้อยากฝากไว้ค่ะว่าต้องจัดการความเครียดให้ได้นะคะตัวนี้เองใช้อะไรตัวนี้เองค่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้บริหารในบริษัทเอกชนนะคะคุมโครงการ ทดสอบระบบซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่นะคะมันมีเรื่องของความเครียดมาเยอะมากๆเลยแล้วนี้จัดการความเครียดได้ไม่ดีทำให้นี้ต้องเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบเรื้อรังถึงสามรอบนะคะ ถามว่าหลังจากที่นี้มาฟื้นฟูตัวเองนี้ใช้วิธีอย่างไรในการต่อสู้กับความเครียดตัวเองเนาะทำสมาธิค่ะและฝึกสติก็ช่วยได้มากนะคะข้อเจ็ดเป็นสัญญาณที่สามารถทำนายอนาคตตัวเองได้นะและทำนายอนาคตของลูกหลานได้ด้วยนะถ้าเป็นคนที่ ชอบกินเครื่องดื่มอาหารที่มีรสหวานจัดมันจัดเค็มจัดชอบกินชานมไข่มุกกาแฟเย็นชาเย็นต้องข้นๆหวานๆมันๆอย่างนี้กินอาหารไขมันสูงกินแต่อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะกินผักผลไม้น้อยกินเหล้าด้วยกินเป็นประจำหรือบ่อยครั้งอันนี้ก็เสี่ยงมากไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนิได้เลยค่ะ